ไปกินเหล้าเรา
ฮัลโหลครับ สวัสดีทุกท่านครับ นี่กลับมากับผมอีกแล้ว
หมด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 
นะฮะ ก็วันนี้ก็มา อัดเกมครับ ไม่มีอะไรมากฮะ วันนี้มาอัดเกม Harvest Moon ครับ ซึ่งเป็นของ PSP นะฮะ ซึ่ง ก็ไม่รู้อะดูไปเรื่อยๆแล้วกัน บ้า ผมละลายแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห คนที่แม่งมีตัวเวียโซอะไรพวกนี้แม่งก็โคตรพ่อโคตรแม่เจ๋งเลยดิใช่ไหม เมื่อก่อนเนี่ย ไอตอนเนี้ยรวย อะไรอ่ะ โอ้โห รถซื้อต่อโคตรพ่อโคตรแม่เยอะ ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเคไม่เกี่ยวกันเลยไปเข้า Harvest Moon ดีกว่า
โอเค
อันเนี้ยนะ เยสไม่มีให้ซื้อใช่ไหม สุ่มเอาอย่างเดียว เฮเต้ เฟี้ยวซ่าได้ มา จำฟาร์มปูได้ไหมอ่ะเอาแบบลวกๆเลยแล้วกันน้องผม ภาษาอังกฤษยังไม่แข็งด้วยนะ จำฟาร์มของปูได้ไหม ไม่แน่ ไม่แน่ว่าจะอยู่กับมันได้นานเท่าไหร่ มั่วๆแล้วกัน ได้ยินว่ามันอยู่กลางเมืองมีคนจะมาสร้างฟันแลนด์ในอีก2 ปีข้างหน้า ทำไมไม่ เอ๊ะทำไมไม่ไปอาศัยที่นั่นไปอาศัยอยู่ที่นั่นล่ะ และเพื่อความชัวร์ เอ้ยอะไรวะและ ให้ทุกๆคนในเมืองรู้ว่า ปู่เป็นคน ว่าหลานเป็นคนดีเปล่าวะ ไม่รู้อะแปลไม่ถูก จากพวกเขา Good people love dad อ๋อพ่อเหรอพ่อเป็นคนเขียนเหรอ อ๋อพ่อแม่งให้เราไปอยู่ฟาร์มปู่ แม่ถอดแบบ PSP มา ถอดแบบของเพมา เปียบเลย เฮ้ย เด้ถอดมาเปียบเลย This is a the burn โรงม้า จะเต็มไปด้วยวัวและม้า
เอาของมาดิ
ม้ากับวัวจะเข้าไปในนี้ได้สามารถอยู่ในนี้ได้ เล้าไก่ เก่าแก่แล้ว ไอเสียงติ๊กนี่แม่งก็ ขยายเหลือเกิน บ้าน นี่มันแบบหมู่บ้าน สุดดีเนี่ย บุ๊กชาร์ป ทีวีเก่า โอ้โนวีซัมเมอร์ไม่รู้แปลว่าอะไรอะ ไม่ something อะไรบางอย่าง พวกจะทำอะไรดี อ้าวไอ้พวกนี้ ใครวะ รู้สึกว่าจะไม่ใช่นะ คือ รู้สึกจะไม่เหมือนเสียงเพลงเลยนะ มึงเป็นใคร อ้าว แล้วมึงเป็นใคร หยุด การสร้างขอร้องหยุดสร้างเถอะ ใช่ ช่วยที่นี่กัน มึงได้ยิน ที่กูพูดออกไปไหม กูได้ยินดิ สัญญาแล้วนะหนุ่มน้อย ฮาเวดเน็ต มาซะ อลังการงานสร้างใช่นะ ฮาเวดยูเน็ต ผู้เฝ้าดูพื้นที่นี้ มึงชื่ออะไรล่ะ มึงให้กูตั้งชื่อใช่ไหมได้ W อะปะ เหมือนหน้าโตไม่กด V นี่ เอ้า โอ้เอ้า ตั้งชื่ออะไรดีครับท่านผู้ชมครับ อ๋อผมรู้แล้วนี่ตั้งชื่อนี้ ชื่อในตำนานครับ ไหนวะ นี่ นี่เป็นไงล่ะ นี่เป็นไงล่ะ โดนั แหมชื่อแม่ง ถ้าเกิดไอ้พวกฝนตกแล้วจะทำยังไงอ่ะ ให้เขาอยู่ในบ้านนี่โหเราเป็นคนดี ถ้า อะไรทัสกาว ถ้าเขาล้มเหรอแม่งเถอะ บนพื้นทำไงหยิบขึ้นมาเจอวันนี้ตกพื้นเจอเงินตกพื้นทำไง อ่ะ ขอเป็นคนดีแล้วกัน Keep the police คิดว่าไงเป็นคนดี ไม่ต้องกลัวกูเป็นคนดีอยู่แล้ว เมฟไง อ้าวโอ้ย ลูคัส name บลาบลาบลา Please choose name new name ชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะ อืม อืม อะไรดี ฟาร์ม อ๋อรู้แล้ว ชื่ออะไรดี นี่ F C อ้าวชิบหายแล้ว นี่อ้าวใช่เอาไปดิ KFC ฟาร์มนั่นไง <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้มึงออกไปจากที่ อะไรวะแปลไม่ออกเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย แปลออกแต่คำง่ายๆ
แล้ว แม่ง เสร็จแล้วก็ถีบตกสวรรค์นะก็ถีบตายเลย
ฮะ ไอ้ที่กูอยู่บนพื้นโลกให้มันถีบตกสวรรค์ได้ไงวะ
ไม่มันพางลอยขึ้นสวรรค์ไง แล้วก็ถีบตกสวรรค์
โคตรโหดเลยเหี้ย เฮ้ยหมาฮะ มึงอยู่ด้วยเหรอ ไม่เรื่องให้เหี้ย ไม่ เมล็ด มันแจกของฟรีเว้ย กด ทำอะไรได้ Q ค้างเอาไปเรียกหมา กดแล้ว W ค้าง อ้อกด X อันนี้ก็เป็นที่เกี่ยวที่ตัดหญ้า จอบ ขวานค้อน น้ำนี่ไงบ่อน้ำ เติมกด A A สี่เหลี่ยม ไอเทม What the fuck เดินสำรวจเมืองครับ เดินสำรวจ อ้าวล็อกเอาชิบหายแล้วเฮ้ยร้านอะไรวะ ร้านอะไร Exam Ronel General Store เปิด 8 โมง ปิด 6 โมงเย็น ปิดทุกวันอาทิตย์ ชั่วโมงนึงครับ
อ้าวคนใหม่เหรอซื้อคนใหม่
ทำนะฮะทุกท่านขออภัยครับ นี่ไงครบ40 บาทพอดี
เดี๋ยวมาเร็วมาเร็ว
เอ้ย50
ตัวแรกเลย
เก็บ สักครู่นะครับทุกท่าน ปิดทุกวันอังคารอันวันเสาร์นะฮะอังคารนี้ กด A เป็นการปรับมุมมองเฮ้ย อะไรอ่ะ Put away กด A เอาเก็บ มันคืออะไรครับ ยังไม่รู้ เก็บไปก่อน อ้าวเฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ทำอะไรอ่ะ โอ้ยใบไม้แม่งบัง เฮ้ย เบอร์รี่ เก็บไปอันหนึ่ง ไม่เห็นไหมเนี่ย อ่ะ กดผิด What the Green Herb สมุนไพรเหรอ เบอร์รี่ อ่ะ เฮ้ยอ่ะ ไม่หัวโคตรช้าเลย
เล่นระหว่างไงยิงไง
กดแท็บหน้าเป็นการเล่นเกมครับ ไม่เห็นเกมครับ เล่นเร็วมากเลย โอ้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็น ผมจะไม่เล่นเกมนะฮะ เดี๋ยวทุกคนจะฟังกันไม่รู้เรื่องครับ เสียงเกมแม่งเร่งฮะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย ที่อะไรก็ไม่รู้ อะไรประมาณนี้นะ
ไม้มันทิ้งของไว้ก่อนเลย ทิ้งของไว้ก่อน
อ๋อฮะอ๋อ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  นี่คือฟาร์มเก่า อันนี้ชื่อสเคซี่นะฮะ โอเคครับ ไปต่อครับ สำรวจก่อนครับ มีอะไรบ้างฮะ ไม่รู้ครับ สำรวจไปทั่วครับ ไปเรื่อยๆฮะ อย่าไปใส่ใจ ไปเรื่อยๆ เฮ้ย สะพานด้วย เฮ้ย ผลไม้ โด โด เอ้ย ไปแล้ว วิ่งเร็วๆ เอ้ย โรนัล ฮะไอโซฟาร์มหรือทาวไนท์จู อันนี้เป็นอะไรครับ เข้าไปครับ คืออะไรครับ ถ้ำเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือง นั่นไง ใช่ด้วย โอ้ย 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 เฮียจะเดินออกเว้ย กูไม่เดินเข้า แม่ อารยธรรมเขาใหญ่ เขาใหญ่จริงๆ และนี่คืออะไร บริษัท ซันแลนด์คอร์ปอเรชั่น ไอ้คอมพานี เมื่อกี้เห็นป้ายตรงนี้คืออะไรครับ Now healing seeking strong วัดความแข็งแกร่งอ่ะความพิเศษ300แล้วบวกโบนัส คุยกับไอ้ลูดอฟเมื่อกี้นะฮะ เปิดได้9 โมงถึง1 ทุ่ม จากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เอ้ย ดอกไม้ อ้าว เก็บไม่ได้ โอ้ย อย่าไปตีดีกว่า ตายหา เฮ้ย กระต่าย กระต่าย อ้าว ลุง ได้เป็นร้านขายไม้นะ ร้านตัดไม้นะฮะ ร้านขายไม้นะฮะ เข้าไป มันจะขายอะไรครับ ร้านขายไม้นี้ เฮ้ย โอ้โห เปิดมาเจอสาวสวยครับ คุยครับ โซแดดกาย โอ้ เพิ่งมา ใครอ่ะ เพิ่งมาที่ มาอยู่ที่ฟาร์มเนี่ย ชื่อเกวน แล้วเธอล่ะอ๋อโดนัท อ๋อโชคดีนะ ต้องการอะไรดูร้านบ้านหมา เล้าไก่ แล้วก็เงินใช้ต้นใช้ไม้25 อันนะฮะโอ้โหเยอะมากครับ แล้วก็ที่ผมดูแรกๆมานะ ไปดู ผ่านๆมาของอันอื่นอ่ะ มันจะไม่มีร้านเอ้ยไม่ใช่ร้านเด็ จะไม่มีกล่องใส่ของเหมือนเพย์ไอ้ที่ยัดอย่างเดียวแล้ว มาเก็บตอน5 โมงอ่ะไม่มีนะ เราต้องมาขายของกับร้านค้าเอง ซึ่งราคาบางร้านแม่งก็เลือกมาก อะไรก็ไม่รู้ โอ้โอ้ กดวี วี อ้าวชิบหายละ อ้าว กดวีนะฮะวีเป็นการขยายเปิดแมปนะฮะโอ้โห วีเป็นการเปิดแผนที่นะครับโอ้โห แล้วบี โอเคครับกด Z นะฮะเป็นการออกนะฮะ อ้าวกูเข้าได้ด้วยอ้าวเข้าได้ด้วยเป็นบ้านใหญ่นะฮะ แม่ไม่มีใครอยู่เลยขโมยดีไหม อะไรครับ เจออะไรครับ ป้านะฮะ ก็ชื่อมาธาครับ ไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเป็น หลาน ครับผม ไปครับอย่าไปสนใจครับ ต่อไปชั้นบนครับเมื่อกี้เห็นบันไดอยู่ นี่ ลุก อย่าจับกูนะเฮ้ยเจอสาวสวยอีกแล้ว How do you มาทำอะไรที่นี่ ไม่เห็นก่อนเลยนักท่องเที่ยวเหรอ ชื่อไดอาครับ ถามเราชื่อโดนัทนะเรา ก็ ธรรมดานะ ภาษาแบบ คุณหนูหน่อย แม่ หนูจริงๆรูมมันดูจากห้องแล้วน่าเป็นห้องส่วนตัวไม่ควรเข้าไปยุ่งดีกว่าอ้าวดังนั้น ไปกลับบ้าน เฮ้ยกลับบ้านที่ไหนยังเดินไม่ทั่วเลยโหเรามาสำรวจเมืองเราไม่ได้มา สำรวจเมืองก่อน เฮ้ยโอ้โห ผลไม้ เก็บ นะฮะเก็บครับไปแล้ว เย็ดเด้ อ้าวติดคุกหัวโต เราโหลดนานใช้ได้ คือแบบไปทางไหนต่ออ่ะ ดูจากแมปด้านล่างซ้ายข้างบนก็จะเป็นอะไรสักอย่าง เมื่อกี้น่าจะเป็นเปลือกหอยนะอย่าไปสนใจครับเมื่อกี้เก็บได้ด้วย อย่าไปสนใจครับ ขออนุญาตไม่ต้องละ
ให้ก็20
เอ้ยอะไรอ่ะ หญ้าสีแดงดูสิ
5ก็ซื้อไปอีก
Red Herb Red Herb ได้เป็นสมุนไพรแดงกูเล่น Resident Evil ไปไหนเฮียมีทั้งเขียวทั้งแดง รวมสองอันกูได้สเปรย์ปะเนี่ย เก็บครับ เก็บสิครับ เข้าไปเลย เอ้ยนี่จะเป็นร้านอะไรนะฮะ ร้านน่าจะเป็นร้านอุปกรณ์ครับมีป้ายแม่งบอกสลาเลย ป้ายสลาเลยหลุยส์ อิชหลุย item shop เปิด 10 โมงปิด 6 โมงเย็น ปิดทุกๆวันพุธและวันเสาร์ เข้าได้ กี่โมงวะเดี๋ยวกูเข้ามาอ้าว 10 โมง เฮ้ยเนี่ยหลุย เว้ย เยอะใช้ได้ เยอะใช้ได้
ตรงมา
มึงไปจุดอะไรมาพล
ตรงทางโค้งสะพาน เดี๋ยวตรง ทางสะพาน เรา ปุ้ม รถเราสองคันเลย
เอ้า ยังไม่ได้คุยอ๋อนี่น่าเป็นร้านขายดอกไม้เนี่ยดูสภาพเยอะขนาดนี้ น่าจะร้านขายปุ๋ย ขออนุญาตครับเล่นขออนุญาตนะฮะ เล่นเกมครับผม ขออนุญาตนะฮะ ไม่งั้นแม่งวิ่งคุณพ่อคุณแม่ช้าเลยอ่ะ ขออนุญาตนะเล่นเกม
ด้านสอง
แม่ อ้าวคุณบ๊อบนะฮะน่าจะเป็นร้าน ขายไวน์ไม่น่าใช่ฮะ เป็นร้านขายอาหารไก่ด้วย
ยัดปากก็ได้
What the fuck ยัดทีแม่งก็ระเบิดคาปากกูเลย
ทำไมฮอลลีวูดมันมี เลือดด้วยวะ
ของไอ้ของ PSP ไง ใช่
เปิ้ล
ยิงให้จีบถึง 5 คน
ผมเลิกเลยพี่
สามารถจีบพร้อมกัน5คนได้
เออ
เคยเห็นที่พีแม่งเล่น เฮ้ยมันเอาอะไรทุบวะ เอาค้อนตีหมา กูเถื่อน ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วทำไมจะคนเดียวคนหนึ่ง
สายพีดิพีมันเคยเล่นเคียบเลยอ่ะ
เยอะ
เห็นมันเล่น เห็นมันเล่นอะไรมันเล่นมั่ง วันจันทร์ที่1ครับ Head Goodness Festival นะฮะ แล้ววันแข่งม้า เลล่า birthday ช่างมันครับ สลีป เชต ไม่มีอะไร ไม่กูไม่ได้หมายถึงชิคเก้น นี่บัลเลตเชดนี่ Finish Record คืออะไรสถิติอะ เอ้ยเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ Finish Fishing Character มีดู character ด้วยคนไปดู character ด้วย มีใครมั่ง ชอบอะไรเกลียดอะไร อายุเท่าไหร่วันเกิดแล้ว เกิดไหน มีด้วยเว้ย อ้าวกดผิด เลล่า โอเคครับสวัสดี ในเมื่อสำรวจครบแล้วก็ถึงเวลาตัดคลิปจบนะครับ เอาไว้ต่อ part หน้าแล้วกันครับ เดี๋ยว ดูทีวีก่อน กดลูกศรนะฮะขึ้น เอ้าเหี้ยกดผิด What the fuck มึงรอกูปิดคอมที่บ้านก่อนไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูค่อยอัดที่บ้าน ทางนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วีดบึ้ม ฝนจัดนี่ที่มือมึงอะ นะครับถือเป็นคลิปต้อนรับ สงกรานต์กันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ
เป็นไรวะ
มา